สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแก้ Wi-Fi บน iPhone ตัดการเชื่อมต่อเองเวลาที่เราล็อกหน้าจอนะครับสำหรับใครนะครับที่เจอปัญหาเวลาที่เราเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับแล้วเราล็อกหน้าจอนะครับแล้ว Wi-Fi มันก็จะตัดเองนะครับคลิปนี้ก็มีวิธีมาแนะนำนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราไปที่ ตรง Wi-Fi ของเรานะครับให้เราปัดลงมานะครับแล้วก็กดค้างตรง Wi-Fi ของเรานะครับ แล้วก็กดค้างไปตรงที่ Wi-Fi ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดตรงคำว่าการตั้งค่า Wi-Fi นะครับ นี่ครับการตั้งค่า Wi-Fi นะครับกดเข้าไปนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับให้เรานะครับกดเชื่อม Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่อบ่อยที่สุดนะครับที่เราชอบใช้งานนะครับแล้วก็ให้เรากดตรงรูปตัว i ของ Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่อนะครับ ตรงด้านขวามันนะครับตัว i สีฟ้านี่นะครับกดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับมากดคำว่าเข้าร่วมอัตโนมัตินี่นะครับเห็นไหมครับเรายังไม่ได้เปิดนะครับตรงเข้าร่วมอัตโนมัตินะครับให้เรากดเปิดนะครับนี่นะครับ แค่นี้เลยครับเวลาที่เราเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับถึงแม้ว่าเราจะล็อกหน้าจอนะครับมันก็จะไม่ตัดเองอัตโนมัตินะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ